ชมรถเข็นเลอกันบ้างครับ โอ้ ไอ้หนุ่มสุดหล่อจัดเลยครับงานนี้ โอ้ น่าจะถมสระอยู่ด้านใน เจ้าคุณปูเลย โอ้มีด้านที่เจาะด้านหลังด้วย โอ้สุดหล่อเลยครับ ใหญ่ไปเลยเลย โอ้ ดูครับ จัดไปครับ โอ้ ดันทีเดียวครับ ไปหมดเลย นี่เจ้าคนปู ไม่มีงานติดแบบพี่น้อง โอ้ ตรงนี้มีรถดำวิ่ง ประมาณสามคัน ชมกันไปยาวๆเลย น่าจะเป็นแซดสิบหกหรือเปล่าครับนี่ เจ้าคุณปูโอ้ใหญ่ไปเลย มีแต่ดินขี้ตมเลยครับ พอดีถ่ายทางได้อย่างเดียวครับไป เข้าไปไม่ได้ครับ ติดขี้ดิน ไปคนเป๊ะเลย โอ้ ส่วนต้นมะพร้าวเลยไอ้หนุ่ม โอ้ ผ่านใหญ่เกินไปข้างหน้าครับโอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดเลยงานนี้ ต้องเอารถคันใหญ่ดินอย่างนี้นะครับ รถคันเล็กโคโบต้านี่ไม่ไหวครับ เอ็ม เจ็ดสิบ เอ็ม หกสิบ ไม่ได้ครับ ต้องคันใหญ่อย่างเดียวอย่างนี้นะครับ โอ้ โอ้ย โอ้ ไปดันทางนู้นกันบ้าง ส่วนรถดำก็วิ่งไปวิ่งมาครับเท นี่ครับโอ้ ดูดูโอ้ แรงโอ้แรงดีมาก สุดจัดเลยงานนี้ ยาวยาว รถดำน่าจะมาเทตรงนี้ เทด้านข้าง เอาเลยเอา เออ โอ้ไหวไหมครับโอ้ โหด โอ้โหนะครับโอ้ โอ้ จัด จัดเลย โอ้โอ้ย รถเดียว โอ้จบกิเลน โอ้ เจ้า เอาเอา เดินหน้าติดซะงั้น ถนนลื่นนะครับ ลื่นแล้วงานนี้ โอ้ไปได้ไหมครับผม โอ้ โอ้ ไปได้เลย ยาว ยาวเลยงานนี้ โอ้ โอ้ ดินฟรีดินฟรีดินเหนียว มันลื่นครับ โอ้มีคลองน้ำ เดี๋ยวรอรถดำ คันต่อไป ยาวเลยครับยาว โอ้ เฮ้ย โหดจัด เดี๋ยว โอ้ มีจังหวะสามชาติป่ะ นี่ โอ้จบกิเลน เดี๋ยว โอ้ โอ้ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับไอ้หนุ่มเกเดอร์ จุดนี้ก็อยู่ที่บ้านฉลีก สระใหญ่ครับพี่น้อง จัดเลย โอ้ ตกที่เลนไป ผมสระเลยงานนี้ โอ้โห สุดยอดเลยแรง แรงแรงจัดมาก โอ้ สุดยอดเลย จัดไปครับลูกพี่ โอ้ ทางนี้รถพ่วงน่าจะเลี้ยวยากครับต้องเอารถ รถดำนะครับ รถดำขนาดเล็ก มาวิ่งนะครับ โอ้ โอ้ดินสะเทือนเลย ใหญ่เบ้อเลย สุดจัดเลยพี่น้อง ติดแล้วงานนี้ครับ ติดเรียบร้อยคันนู้นน่ะ โบ บ๊ายบายครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ผม ก็สวัสดีครับ